กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการนอนกรนในเด็กค่ะ คือเด็กนอนกรนเนี่ยก็อันตรายและน่ากลัวไม่แพ้กับผู้ใหญ่นอนกรนเลย เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่อย่ามองข้ามโดยเด็ดขาด อาจทำให้เขาเสี่ยงเสียชีวิตได้เลยนะคะ เพราะพอนอนกรนแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาอาจจะเจอปัญหาอาการหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นสาเหตุเกิดจากอะไร วิธีการในการป้องกันทำได้หรือไม่ แล้วถ้าเกิดเป็นแล้วมีอาการแล้วจะต้องเดินหน้าในการรักษาอย่างไรบ้าง ลองไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
การนอนกรนเนี่ยเป็นอาการอาการหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะพบได้ในคนทั่วๆไปนะครับอาจจะไม่ได้เป็นโรคแต่ว่าคนที่มีอาการกรนสม่ำเสมอนะครับกรนเป็นประจำเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะ หยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นนะครับซึ่งภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นเนี่ยมีสาเหตุได้หลากหลายนะครับถ้าเป็นในกลุ่มที่เด็กโตหน่อยคล้ายๆเด็กวัยรุ่นเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีสาเหตุมาคล้ายๆเหมือนกับผู้ใหญ่ก็คือเกิดจากการที่มีภาวะอ้วนหรือว่าโรคอ้วนนะครับส่วนถ้าเป็นในเด็กที่เล็กหน่อยสาเหตุหลักๆเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการที่มีต่อมอะดีนอยด์ทอนซิลที่โตนะครับหรือว่ามีภาวะภูมิแพ้อักเสบจมูกที่ไม่ได้รักษาต่อเนื่องนะครับนี้ถามว่าตัวกระตุ้นคืออะไรที่ทำให้โรคหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นเป็นมากขึ้นเนี่ยก็ขึ้นกับสาเหตุนะครับถ้าเป็นจากโรคอ้วนนะครับก็เกิดจากการที่เราไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับหรือว่าทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ทานพวกฟาสต์ฟู้ดเยอะขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นในกลุ่มที่มีต่อมอะดีนอยด์ทอนซิลที่โตหรือว่ากลุ่มภูมิแพ้เนี่ยตัวที่กระตุ้นหลักๆนะครับก็เกิดจากการที่เราไม่ได้รักษาโรคภูมิแพ้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็การที่ไม่ได้หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นโรคภูมิแพ้อย่างเช่นพวกฝุ่นละอองหรือว่าควันบุหรี่นะครับส่วนเรื่องต่อมอะดีนอยด์ทอนซิลที่โตเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าตัวต่อมอะดีนอยด์ทอนซิลคืออะไรนะครับเจ้าต่อมเนี้ยมันคือต่อมน้ำเหลืองนะครับที่อยู่บริเวณ คอของผู้ป่วยแล้วก็บริเวณหลังโพรงจมูกนะครับซึ่งมีหน้าที่ต่อต้านเชื้อโรคนะครับแล้วก็ป้องกันเชื้อโรคทีนี้เวลาที่มีการติดเชื้อทางเดินหายใจบ่อยๆเนี่ยก็จะไปกระตุ้นทำให้ต่อมตัวนี้โตได้หรือบางครั้งที่เจอการกระตุ้นจาก ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าควันบุหรี่เนี่ยก็จะสามารถทำให้ต่อมตัวนี้โตได้เช่นเดียวกันถามว่าอันตรายไหมคือถ้าเกิดสมมติว่ามีการติดเชื้อซ้ำๆนะครับหรือว่าตัวต่อมมันโตมากจนทำให้คนไข้เกิดภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นเนี่ยอันนี้ก็สามารถเกิดอันตรายได้ครับเพราะว่าพอทางเดินหายใจเราอุดกั้นตอนนอนเนี่ยคนไข้ก็จะได้รับก๊าซออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงร่างกายน้อยลงก็อาจจะส่งผลเสียต่อสมองนะครับมีผลต่อระบบประสาทสมาธิความจำได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ในเด็กที่สามารถพบได้เนี่ยเราพบได้ตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยนะครับอาจจะสักประมาณ สามถึงสี่ ขวบก็เจอได้แล้วนะครับแล้วก็ไปจนถึงเด็กที่เป็นวัยรุ่นเหมือนผู้ใหญ่เลยครับขึ้นกับสาเหตุของตัวโรคด้วย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าในเด็กที่เล็กมากๆอย่างเช่นเด็กแรกเกิดหรือว่าอายุ หนึ่งถึงสอง ขวบเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่สังเกตเห็นว่ามีอาการนอนกรนเนี่ยอันนี้อาจจะต้องดูว่าจริงๆแล้วถ้าไม่ใช่อาการนอนกรนนะครับอย่างเช่นเป็นเสียงหายใจผิดปกติอาจจะเป็นอีกกลุ่มโรคหนึ่งอันนี้ก็ต้องรีบมาพบแพทย์เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเป็นจากโรคหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นเนี่ยก็คือสามารถพบได้ตั้งแต่อายุประมาณ สามถึงสี่ ขวบจนถึงเป็นวัยรุ่นเลยนะครับสำหรับสัญญาณเตือนนะครับเบื้องต้นเนี่ยแนะนำว่าอย่างนี้ครับคือโดยทั่วๆไปเนี่ยการกรนอาจจะเป็นลักษณะที่กรนแบบทั่วไปได้ใช่ไหมครับแต่เมื่อไรก็ตามที่มีอาการนอนกรนมากกว่า สาม คืนต่อสัปดาห์ขึ้นไปนะครับถ้ามีอาการนอนกรนมากกว่า สาม คืนต่อสัปดาห์ขึ้นไปอันนี้เป็นสัญญาณเตือนเริ่มต้นแล้วว่าอาจจะเป็นอาการของโรคหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นนะครับนอกจากนี้ถ้ามีอาการอื่นๆร่วมด้วยอย่างเช่น หยุดหายใจนะครับก็คือระหว่างหายใจกลๆอยู่นะครับแล้วมีหยุดหายใจหรือว่ามีอาการสะดุ้งเฮือกตื่นขึ้นมากลางดึกนะครับหรือว่านอนดิ้นกระสับกระส่ายรวมทั้งมีอาการที่ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยมีบนปวดศีรษะนะครับหรือว่าปลุกตื่นยากหรือว่าในผู้ป่วยบางรายเราก็อาจจะพบว่ามีภาวะอย่างเช่น ถึงแม้จะนอนหลับเพียงพอนะครับแต่ว่าช่วงตอนเช้าเนี่ยก็ยังมีอาการง่วงตอนกลางวันได้หรือว่าเด็กบางคนที่มีกรนร่วมกับมีซนสมาธิสั้นเหล่านี้เนี่ยเป็นสัญญาณเตือนนะครับที่อาจจะบอกว่าอาการกรนของลูกน้อยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ใช่อาการกรนทั่วๆไปนะครับอาจจะเป็นโรคนี้ได้ครับ สำหรับวิธีการรักษานะครับจริงๆเราต้องย้อนกลับไปที่สาเหตุคือถ้าเกิดสมมติว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากการที่มีต่อมอะดีนอยด์ทอนซิลที่โตหรือว่าเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยการรักษาหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นการให้ยากลุ่มสเตียรอยด์ฉีดพ่นที่บริเวณจมูกร่วมกับการให้ยาชนิดรับประทานนะครับสำหรับกลุ่มนี้โดยทั่วไปเราก็จะรักษาโดยให้ยาไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนถ้าหลังจากรักษาไปแล้วอาการไม่ดีขึ้นกลุ่มนี้เนี่ยหมอก็แนะนำว่าจำเป็นต้องมาตรวจการนอนหลับนะครับดูว่ามีภาวะออกซิเจนตกขนาดไหนถ้าเกิดสมมติออกซิเจนตกอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยก็แนะนำว่าอาจจะจำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัดต่อมอะดีนอยด์ทอนซิลต่อไปนะครับ ส่วนถ้าเป็นกลุ่มที่มีสาเหตุมาจากภาวะอ้วนหรือว่าโรคอ้วนเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยเบื้องต้นก็แนะนำว่าควรจะต้องลดน้ำหนักนะครับออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารแต่ถ้าเกิดสมมติว่าในรายที่อาการเป็นมากหรือว่ากรนมากมีภาวะหยุดหายใจมากเนี่ยแนะนำว่าอาจจะจำเป็นจะต้องมาตรวจการนอนหลับเต็มรูปแบบนะครับเพื่อดูว่าในแต่ละชั่วโมงเนี่ยมีการหยุดหายใจขนาดไหน ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการหยุดหายใจหลายครั้งในแต่ละชั่วโมงเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องได้รับเครื่องช่วยหายใจตอนนอนนะครับซึ่งเครื่องช่วยหายใจเนี่ยเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องอัดอากาศแรงดันบวกจะมีการใส่เป็นหน้ากากนะครับแล้วก็เครื่องขนาดประมาณนี้นะฮะซึ่งจะเป็นตัวที่ช่วยขยายทางเดินหายใจแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยสามารถหายใจได้ตอนที่นอนหลับครับเป็นแล้วมีโอกาสหายไหมเนี่ยก็ขึ้นกับสาเหตุครับคือถ้า ในกลุ่มที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะหายขาดได้ครับส่วนถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นต่อมอะดีนอยด์ทอนซิลเนี่ยแนวโน้มหลังผ่าตัดถ้าหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นเนี่ยก็สามารถที่จะหายขาดได้แต่ว่าในผู้ป่วยบางรายที่ยังไปเจอสิ่งกระตุ้นซ้ำๆเนี่ยก็มีโอกาสที่ต่อมอะดีนอยด์ทอนซิลอาจจะโตกลับมาได้ครับสำหรับวิธีป้องกันนะครับก็จะล้อไปกับสาเหตุแล้วก็การรักษาเลยครับถ้าเกิดสมมุติว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากการที่เป็นภูมิแพ้จมูกนะครับก็แนะนำว่าควรจะต้องไปตรวจรับการรักษาภูมิแพ้อย่างต่อเนื่องนะครับรวมทั้งหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนะครับสิ่งกระตุ้นในที่นี้เนี่ยก็อย่างเช่นการซักผ้าปูที่นอนบ่อยๆนะครับเก็บตุ๊กตาหรือว่า ถ้าเกิดผู้ป่วยคนไหนเนี่ยมีอาการแพ้ขนสุนัขหรือว่าขนแมวเนี่ยก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับรวมถึงหลีกเลี่ยงพวกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ควันบุหรี่ด้วยนะครับส่วนถ้าเป็นสาเหตุจากต่อมอะดีนอยด์ทอนซิลเนี่ยเบื้องต้นก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงการติดเชื้อทางเดินหายใจนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยวิธีการที่เราหลีกเลี่ยงได้ง่ายที่สุดก็คือการล้างมือบ่อยๆนะครับล้างด้วยแอลกอฮอล์เจล รวมถึงการใส่หน้ากากอนามัยนอกจากนี้ถ้าเกิดเป็นคนไข้เด็กเล็กๆนะครับลูกคุณพ่อคุณแม่เนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มที่อายุน้อยกว่าห้าขวบเนี่ยหมอแนะนำว่าควรจะต้องมาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปีครับก็จะสามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อโรคระบบทางเดินหายใจได้ ส่วนถ้าเป็นเด็กที่อายุค่อนโตหน่อยหรือว่าเป็นวัยรุ่นเนี่ยสาเหตุหลักๆที่มาเป็นจากภาวะน้ำหนักตัวเกินหรือว่าโรคอ้วนเนี่ยเราก็ควรจะต้องตระหนักก่อนที่จะมีภาวะอ้วนเกิดขึ้นก็คือคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอก็จะสามารถป้องกันโรคนี้ได้ครับสำหรับโรคนี้นะครับถ้าเกิดอาจจะเคยได้ข่าวกันมาบ้างนะครับสำหรับโรคไหลตายเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือคล้ายๆกันก็คือเป็นกลุ่มเดียวกันครับก็คือหยุดหายใจขณะหลับจนไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยซึ่งถ้าเกิดเราปล่อยไว้ไม่รักษานะครับคนไข้ก็มีอาการหยุดหายใจซ้ำๆเราก็มีโอกาสที่จะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยครับสิ่งที่อยากจะฝากกับคุณพ่อคุณแม่นะครับการกรนในลูกน้อยเนี่ย อยากจะบอกว่าไม่ใช่โรคที่ไม่อันตรายเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่านิ่งนอนใจนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยลูกเอาไว้เนี่ยแล้วบังเอิญว่าลูกของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ใช่แค่กรนอย่างเดียวแต่ว่าเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้น มีโอกาสที่จะ ส่งผลต่อระบบพัฒนาการสมองแล้วก็ความฉลาดนะครับความคิดความจำนะครับแล้วก็อาจจะมีผลแทรกซ้อนต่อระบบอื่นๆของร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีอาการนอนกรนมากกว่าสามคืนต่อสัปดาห์ขึ้นไปนะครับอาจจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยอย่างที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยหมอแนะนำว่าควรจะไปพบกุมารแพทย์โรคปอดและระบบทางเดินหายใจนะครับที่โรงพยาบาลใกล้บ้านเพื่อเข้ารับการตรวจการรักษานะครับว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นหรือเปล่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาครับ